ฮัลโหล
ไปไหนเจ้
ไปกิน บ่ายกี่โมงบ่าย 2
กินอะไร
ต้องกินข้าวเช้า
ข้าวเช้า ข้าวเช้าบ่าย 2
ไปร้านไหน
ฝนจะตกปะเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เรากินอะไรอ่ะ
แถวบ้าน ง่ายๆ
ไปร้านนี้ดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเสือเหลียวหลัง
ไป
ไม่ได้ไปกินนานละ
ถึงแล้ว ในซอยบางกรวย เข้าไปก่อน
ไปแล้ว
ไปแล้วฝนตกอะลงยังไง แรงด้วย
อด
แล้วนะก็ไม่เอาร่มมา
ลืมลมมา
ไม่ได้เลยแรง
อ่ะฝนตกทั้งนั้น ลงรถไม่ได้ มาถึงร้านฝนตกจะได้กิน
โอ้ถ้ามันตกตอนนั่งแล้วก็ดีดี
เออ
โอ้ยนั่นแหละ
เออ รอแป๊บนึง
ร้านนั่นแหละชอบไม่เอารถไว้บนรถ
อะไรรถอะไร
ไม่เอาร่มมาจะไว้เก็บบนรถ อ่ะเขามารับไม่ใช่
เอาลง ใครมารับ
หมูเด้งไข่เค็มหมูทอดหมูสับผัดไส้อ่อน
สั่งอะไร มีอะไรบ้าง
ที่เอาอ๋อเอานี่เลย
เอาอะไรบ้าง
สอง อันนี้เอาสอง เอาไอ้เนี่ยเกี๊ยวทอดหรือว่าเอาเกี๊ยวพันหมูทอด
เกี๊ยวพันหมูทอด
หนึ่ง ซี่หนึ่งน้ำแข็งเปล่าสองไหมเอาน้ำเปล่าหรือเป๊ปซี่
กับน้ำเปล่า
โอเคเนี่ยแหละค่ะเอา
เอาเส้นอะไรดีครับ
บะหมี่
ที่เอาแห้งแห้งชามน้ำชามเนาะเอาบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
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 ครับ
พี่บะหมี่น้ำ
เล็กน้ำเล็กน้ำดีกว่า
เล็กน้ำต้มยำนะครับ
อ่ะใช่จ้ะ
รอสักครู่ครับ
ต้องรอมันมา
ตอนแรกร้านมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมอันนี้ย้ายมาอยู่ข้างหลังนะ อ่ะ มาแล้ว
อันนี้ใช่ไหมพี่สั่งเกี๊ยวพันหมู
ใช่จ้ะ
กับเป๊ปซี่ด้วยนะน้ำเปล่า
ใช่
ครับ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ อ่ะ อร่อยไหม อร่อยหรือหิวอ่ะ
แก้หิว แก้หิว
อืมหนึ่งชิ้น เหลือคนละชิ้นนะ
หมด
ก๋วยเตี๋ยวยังไม่เอามาเลยหมดละ
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ก๋วยเตี๋ยวเสือเหลียวหลังแห้งบะหมี่แห้ง มีอะไรบ้าง มีหมูทอดนะ แล้วก็มีลูกชิ้น มี ตับ ชิ้นน้อยแท้ตับ <laughs> ไส้อ่อนนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวเมื่อกี้เนาะ นี่นี่นี่ อันนี้อร่อยเนี่ย อะไรเนี่ย พี่นัทอะไร หมูอะไรไหม
หมูบะช่อ
หมูบะช่อไข่เค็มนี่ signature แชะ <laughs> หล่น <laughs> นี่นะนี่นะ เป็นต้มยำนะคะต้มยำแห้ง มันจะอืดละ จะต้องกิน อันนี้เป็นแห้งเป็นน้ำนะเมื่อกี้แห้งอันนี้เขาสั่งเส้นเล็กเห็นไหมเส้นเล็กต้มยำ
นี่อะไร
มีลูกชิ้นมีหมูทอดมีไส้อ่อนมีหมูสับ มีเกี๊ยว อันนี้ เดี๋ยวเรามากินกัน
เป็นไง อร่อยไหม
ต้มยำ
อร่อยนะ
รสชาติจัดจ้าน ให้เครื่องมันจะเยอะ จะเน้นแบบใครชอบเครื่อง มีเกี๊ยวมีลูกชิ้นมีหมู เกี๊ยว การกินไม่หมด
อะไร กินไม่หมด
มันเยอะ ฮะ ให้พี่นัทช่วยกินกวาดมั่ง
ใกล้หมดละ
นะ ไปเหรอ
อืม อร่อย เดี๋ยว
หมดแล้
เรื่อง
วเกลี้ยง
ไหนบอกไม่หมดนะ ฮะไหนบอกกินไม่หมด
<laughs> มีตัวช่วย
ใครช่วยเททิ้งปะเนี่ย ฮะ
สุดท้าย
เททิ้งปะเนี่ย เกลี้ยง หมด
อร่อย
เก็บตังค์ด้วยครับ เจเลี้ยงเราเนี่ย อ่ะโอเค
มา อิ่มแล้วนะกลับแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้าเราไปกินร้านไหนฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ